ดังนั้นฉันขอออกบัตรให้ทุกคนออกเดินทางได้1 วันข้ามมาด้านยาก
เดี๋ยวมาจะที่หนูไหม
ใช่แล้วขอบใจนะบีเวอร์ขอบใจมาก
ไม่เอา
มาจะที่
ใจนะ
ไม่เอา
เลยนะบิด
มา
เขาบอกว่าเฉดสีผิวของย่าในเฉดของ
ไม่ดมหรอกอ่ะ
สวยดีอ่ะ
ขอบใจมาก เลยนะ
เออไม่รู้สิ
มิมี่
กระโดดมาก อย่างดีเลย
ไม่เป็นไรฉันจะกระโดดเท่าไหร่ก็ได้
เจ้าไป
อย่าเอ๊ะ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 
โอ้ขอบใจนะ
ไอ้
มันเป็นที่คนจริงได้ดีที่สุดฉันหมายถึงหัวใจ
ยอมเข้าบ้านกันเถอะ น้องยอม เราเข้าบ้านกันเถอะ
กับฉันจะช่วย
จะเป็นไงเราเข้าบ้าน
ตามหาบัสเตอร์ด้วยนะนี่
มาเข้าบ้านกันเถอะ
แต่ฉัน ประกาศว่าเขารู้
เมื่อนั้น
มีอะไรอ่ะ
เข้าบ้าน
เราน่าจะมีโอกาสตามหาบัสเตอร์เจอมากกว่า
ลูกเว ดูโอเลย
ถ้าช้างน้อยกับพิกเลตมาช่วยด้วยนะ
อ๋อได้
อันนี้พอดี
วันนี้ทุกคนผ่านได้แต่เข้ามาเพื่อตามหาบัสเตอร์เท่านั้นนะ
ตรงบ้าน มืดแล้วไง
จำไว้ดี
เจมี่เปิดไฟเร็วเปิดไฟหมาม่าถ่ายวิดีโอน้องอยู่
เช้าเปิดไฟ
เฮ้ย
เช้าเปิดไฟ
นี่เราตีกันแล้วเขาตีกันแล้วมี่
ทุกคนร่วมกันทำงาน มันจะต้องเป็นแบบนี้
ได้ไหม มี เปิด ไฟ
น้องทำอะไรอยู่
เราห่างกันไหมที่มีวัน
น้องทำอะไรอยู่
เลิกกันตลอดไป
มาพี่ดาบูชามาลี I can see ไม่มีว่า
เสร็จยังอ่ะ เสร็จยังน้อง เหม็นไหมอ่ะ เหม็นไหม เหม็นไหม ไม่เปิดพัดลมหรอก
ฮะนั่นมันเสียงบัสเตอร์เห่านี่นะแล้วเสียงมันแบบ
เหม็นไหม เสร็จยัง
นั่นไง
เสร็จยัง